สวัสดียามเช้านะคะ 6:30ค่ะ เมื่อก่อนต้นใหญ่มันมีหัวมุมนะคะ มันไม่ค่อยแข็งแรงสีชมพูนั่นแหละ ปีนี้ได้มากิ่งเดียว ต้นสีแดงนี้หอมนะคะ หอมมากเลย แดงนี้หอมค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ 6:30นะคะ บรรยากาศก็ขมุกขมัวนะคะ มืดทั้งวันเลยนะคะ ไม่มีแดดเลย มืดครึ้มแบบนี้ทั้งวันเลยนะคะ อากาศไม่ดี เดี๋ยวประมาณ 4-5 ทุ่มฝนจะตกนะคะ อยากให้ดูโซนนี้ค่ะ แถวนี้จะเป็นกุหลาบทรงพุ่มธรรมดานะคะ ไม่ให้เลื้อยนะคะ แถวนี้ไม่ให้เลื้อย เพราะว่ารั้วเนี่ยหนูต้องการปลูกถั่วแล้วให้ถั่วมันขึ้นนะคะ ก็เลยไม่เลื้อยนะคะ ก็เลยจะพยายามเอาแต่กุหลาบทรงพุ่มลงนะคะ สวยมากของเดวิดค่ะ มาดูโซนนี้กันค่ะ อันนี้ดอกใหญ่มาก ดูว่ามือใหญ่แล้วอันนี้ใหญ่กว่าอีก ดอกสวยมากเลยค่ะ ไม่คิดว่าจะสวยขนาดนี้นะคะ เมื่อกี้คุยกับ เพื่อนคนญี่ปุ่นนะคะ เขาเป็นอาจารย์สอนภาษา ไปเรียนภาษาญี่ปุ่น เขาเป็นอาจารย์สอนภาษา แกมาเที่ยวบ้านค่ะเมื่อกี้ ก็เลยคุยกับแกนานหน่อย เขามาดูกุหลาบนะคะ มาเที่ยวหามาดูกุหลาบ เพิ่งจะกลับไปก็เลยได้ถ่ายวิดีโอ ปีนี้สีเนี่ยสวยจริงๆนะคะ แล้วก็ดกด้วย มันจะเป็นเขียวก่อนนะคะ เขียวๆอ่อนเนี่ย แล้วค่อยเป็นสีขาวใจกลางชมพูนะคะ สีสวยหวานมากอะ แบบ ถูกใจเลยที่ปลูกอะ แดงใบด่างนะคะเนี่ย ดอกสวยค่ะ ปีที่แล้วเนี่ยหายไปหนึ่งต้นนะคะเนี่ยต้นใหญ่ๆตรงนี้แหละค่ะเนี่ย มันจะอยู่หัวมุมนี้มันหายไปนะคะ นี่ค่ะดอกของมัน สวยหอมดอกใหญ่นะคะ อยู่มาหลายปีแล้ว กลางคืนหนูเปิดไฟไว้นะคะ บางทีก็ไปมองจาก ระเบียงลงมาก็มีค่ะ ดอกเริ่มจะวายแล้วนะคะ ถ้าอันไหนมันดอกจะวายก็ แนะนำให้ตัดได้นะคะ สมมุติว่าเนี่ยอันเนี้ยดอกมันจะวายแล้วเนี่ยมันจะร่วงนะคะ ก็ตัดประมาณก้านใบที่หนึ่ง เนี่ยหนึ่งเรานับหนึ่งนะคะหนึ่งอันนี้ สองอันนี้สามอันนี้ ถ้ามันมีเนี่ยมันมี3 4 5 6ใบนี่ถือว่ามันแก่แล้ว เราตัดช่วงนี้ได้เลยนะคะ เนี่ย ตัดตรงเนี้ย นี่ค่ะ ดอกมันร่วงแล้วนะคะ พรุ่งนี้ฝนจะตกด้วย ต้องรีบตัดไม่งั้นถ้าร่วงลงข้างล่างแล้วมันเก็บยากนะคะ ตัดออกเลยค่ะ เหลือให้ประมาณเนี้ย นี่นะคะ ตัดออกนะคะ ดอกไหนไม่สวยตัดออกเลยค่ะ ไม่งั้นคืนนี้ฝนตกเละเลยนะคะเนี่ย มันจะร่วงแล้วมันจะเปื่อยเก็บยาก ต้องเก็บทิ้งนะคะ หนูจะไม่ให้ค่อยข้างล่างอ่ะโคนมันรกหรือสกปรกไม่งั้นมันจะเป็นเชื้อราทำให้เกิดพวกเพี้ยไฟไรแดงอะไรก็ว่าไปนะ อันนี้คิดเองนะคะ ของหนูเนี่ย ฉีดยาไปแค่ครั้งเดียวนะคะ ครั้งเดียวจริงๆ แล้วก็ไม่ได้ฉีดไม่ได้ทำอะไรเลยนี่ค่ะ เนี่ย กุหลาบนี่สำคัญมากคือการตัดแต่งกิ่งนะคะ แล้วก็ดูกุหลาบให้เป็นว่าอันนี้ทรงพุ่มก็ตัดให้เล็กให้สั้นลง แล้วทีนี้อันนี้คือกุหลาบเลื้อยก็ต้องตัดให้เหมาะสม กับสายพันธุ์ของกุหลาบนะคะ อันนี้คือเลื้อยนะคะ อันนี้ก็สวยงาม กุหลาบมันจะมี3ประเภทค่ะ เลื้อยกึ่งเลื้อย พุ่มธรรมดา อันนี้คือเลื้อยนะคะ อันนี้คือเลื้อย นะพวกนี้ก็เป็นพุ่มธรรมดา อันนี้ถ้าใหญ่โตขึ้นมาก็จะเป็นกึ่งเลื้อยได้ ประมาณ80เซนหรือ2เมตร หนูก็จะไม่ให้มันใหญ่นะคะ อย่างต้นเนี้ย สีม่วงเนี่ย เป็นพุ่มธรรมดาก็ได้ หรือจะให้เป็นกึ่งเลื้อยก็ได้ ก็นี่ค่ะ จะให้ไม่สูงมากประมาณ160เซนหรือ80เซนจับใส่ซุ้มแบบนี้ไว้ได้ นะคะ มันจะไม่ใหญ่โต 3-4 เมตรนะคะ มันจะไม่ใหญ่โตมาก มันจะเป็นกึ่งเลื้อย ถามว่าดูแบบไหนก็ดูในป้ายที่มันเขียนบอกเรานะคะ เนี่ยอันนี้คือกึ่งเลื้อย นะคะต้นนี้ แล้วก็พวกนี้คือเลื้อยเต็มที่เลย 4-5 เมตรได้นะคะ 4-5 เมตรได้คือเลื้อย อันนี้คือกึ่งเลื้อยส่วนต้นข้างๆเนี่ยพุ่มธรรมดาค่ะอันนี้พุ่มธรรมดาแต่มันสูงเพราะเราตัด หนูตัดประมาณต้นหนึ่งก็ไว้ประมาณเม็ดหนึ่งนั่นแหละค่ะเนี่ยเราตัด ประมาณเม็ดหนึ่งตัดตรงนี้ใช่ไหมคะพอกิ่งมันขึ้นมาเนี่ยเราต้องกะด้วยนะ เอาไว้สูงไม่ได้บางคนอาจจะบอกว่าอุ้ยสูงยาวขาวดีใหญ่ชอบไม่ใช่นะคะ ดูกุหลาบของเราด้วยว่ามันเป็นเลื้อยหรือว่าเป็นพุ่มธรรมดา ตรงนี้สวยเลยอ่ะ เพราะมีหลายสี <laughs> ร่วงกาวเลย เนี่ยเดี๋ยวต้องตัดแล้วนะคะเนี่ยต้องตัด ถ้าไม่ตัดคืนนี้ฝนมาเละเลย โอเคค่ะแล้วมาเจอกันใหม่นะคะมันมืดแล้วมันถ่ายไม่สวย เข้าบ้านก่อนนะคะแล้วมาเจอกันใหม่ อันนี้เก็บออกนะคะอันไหนที่มันหมดอายุแล้วเก็บออก เพราะว่าฝนมันจะลงเม็ดนะคะ หนูก็จะเด็ดออกนะคะเด็ดแบบนี้ นี่ค่ะ เด็ดแบบนี้นะคะ นี่หลายต้นเลยนะไม่ใช่แค่สีเหลืองนะคะ เมื่อกี้ก็สีขาวก็เด็ดมาแล้วค่ะเนี่ย สีขาวสีม่วงนะคะเด็ดออกมาหลายอันแล้วเนี่ย นี่ค่ะมันหมดอายุแล้วก็เด็ด ออกส่วนมากดอกที่มันบานก่อนนั่นแหละค่ะไอ้ดอกใหญ่ๆกลางๆกลางๆช่อดอกมันแบบนี้ค่ะเนี่ย ถ้าเราเด็ดออกไอ้ 3-4 อันเนี่ยมันก็จะได้บาน เนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยพวกนี้มันก็จะบานขึ้นมาได้ เด็ดแบบนี้ออกนะคะนี่ อันนี้คือหมดอายุแล้วเนี่ย เด็ดออกนะคะ เนี่ย เด็ดออกค่ะ อันนี้ยังโอเคอยู่อันนี้คือหมดแล้วนะคะ ไม่ต้องรอให้มันร่วงค่ะ จะได้เก็บง่ายนี่ค่ะ เด็ดออกเลยนี่เห็นไหมคะ เนี่ย นี่ก็หมดแล้วเนี่ย ถ้าไม่เด็ดก็ตัดเลยก็ได้นะคะเนี่ยหนูมีกรรไกรด้วย เนี่ย ตัดตรงขั้วดอกนี่ค่ะเนี่ย ตัดแบบนี้ เนี่ยค่ะเหลือไว้ประมาณ 2-3 เซนแบบนี้นะคะถามว่าตัดเสร็จแล้วป้ายยาป้ายอะไรไหมไม่ป้ายนะคะปล่อยตามธรรมชาติเลยค่ะไม่เป็นไร นี่ค่ะตัดแบบนี้ ตัดออกเลยนะคะ นี่ก้านใบที่3หรือก้านใบที่4เนี่ยแหละค่ะเนี่ย ถ้ามันมี5ใบนี่แสดงว่ามันแข็งแรงแล้วถ้ามันมีเนี่ยฝั่งนี้มันจะมี3ใบนะคะ1 2 3นี่มันอ่อนอยู่ ให้ตัดลงมาอีก นี่ค่ะ5ใบ3ใบ3ใบนี่อ่อน5ใบนี่แก่แล้ว ตัดลงมาเนี่ยประมาณนี้นะคะ แค่นั้นละค่ะ เนี่ยพวกนี้มันก็จะบานต่อได้นี่เห็นไหมคะ ก็บานต่อได้อันนี้ก็หมดอายุแล้วนี่ นะคะเก็บออกเลยนี่ ถ้ามันร่วงทั้งต้นก็ตัดทั้งต้นนะคะตัดเสร็จแล้วก็แนะนำให้ใส่ปุ๋ยเลยนะคะ จะใส่เป็นบางต้นหรือใส่พร้อมกันก็แล้วแต่หนูส่วนมากจะใส่พร้อมกันนะคะเดือนละครั้งนะคะไม่ได้นับวันที่ค่ะเดือนละครั้งแค่ประมาณว่า กลางเดือนก็คือกลางเดือนต้นเดือนก็คือต้นเดือนแค่นั้นเอง เนี่ย ถ้าแฟนหนูอยู่นะแถวนี้นางจะออกมาเก็บหมดเลยนะนางไม่ปล่อยให้มันร่วงให้มันเปื่อยนะคะ จะเก็บเนี่ยมันเปื่อยยากค่ะแถวเนี้ย <laughs> นางจะออกมาเก็บให้หมดเลย แต่หนูไม่ละเอียดขนาดนั้นหรอกค่ะปล่อยมันไปค่ะแต่ว่าอย่าให้เยอะนะคะเพราะว่ามันเป็นเชื้อโรคเชื้อราค่ะ ใครจะเอาอะไรมาปกคลุมเอาหญ้ามาปกคลุมอันนี้สูตรใครสูตรมานะคะไม่ว่ากันนะคะแต่ส่วนมากของหนูสังเกตได้เลยโคนต้นกุหลาบหนูมันจะไม่มีอะไรเนี่ยค่ะ โคนข้างในไม่มีอะไร นั่นแหละค่ะ โอเคนะคะนี่ค่ะเคล็ดลับค่ะ ประมาณนี้เนี่ยมันพร้อมจะร่วงอยู่แล้วค่ะเนี่ย เก็บ เดี๋ยวไปเอาถุงมาใส่ค่ะ จะเก็บออกเพราะว่า <laughs> พรุ่งนี้ฝนจะหนักมากทั้งวันนะคะปล่อยไว้นี่แย่เลย ตอนนี้ก็ทุ่มหนึ่งแล้วนะคะเริ่มมืดแล้วค่ะ เปิดไฟรอบบ้านแล้วนะคะตอนนี้ ยังเก็บขยะไม่เสร็จค่ะก็เลย ยังอยู่ในสวนอยู่นะคะทุ่มหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ หนูก็จะเปิดไฟแบบนี้ไว้ประมาณถึง4 ทุ่มนะคะ จะขึ้นบ้านนอนค่อยปิดนะคะเปิดไว้ให้ผู้คนดูนี่แหละค่ะ ให้กุหลาบมันได้ไฟให้มันไม่เหงาว่างั้นเถอะ เนี่ยค่ะ อันนี้ทุ่มหนึ่งนะคะ หนูก็จะอยู่ตรงนี้แหละ จะเก็บขยะอีกหน่อยนะคะเก็บดอกสีเหลืองนั่นแหละค่ะ ตัด อากาศดีลมเย็นนะคะ ญี่ปุ่นตอนนี้เวลานอนก็ไม่ได้เปิดแอร์เปิดพัดลมนะคะ กำลังดีค่ะ เดี๋ยวขอเก็บอีกหน่อยค่ะ สัก 4-5 ดอก น่าจะเสร็จแล้วล่ะ มาถึงบ้านเราแล้วค่ะ หิมะก็ยังตกปล่อยๆนะคะ ถนนก็เปียก แต่ว่าไม่ตกค้างในถนนในบ้านเราค่ะ เดี๋ยวไปส่องดูปลากันค่ะว่าเป็นยังไง น้ำคงจะแข็งน่าดู เริ่มแตกใบแล้วนะคะ พวกนี้ซื้อมาใหม่นะคะเนี่ย ตอนนี้งามนะคะแต่ต่อไปอาจจะงามจะรอดไหมไม่รู้เหมือนกัน มาลุ้นดี อันนี้กุหลาบเลื้อยหมดนะคะ เอเดียงโรสค่ะ มาลุ้นกันอีกที สองต้นนี่เหมือนกันนะคะ แตกใบงามๆ เดี๋ยวใส่ยางก็ไม่ได้เก็บนะคะ น้ำไม่ค่อยได้ลดนะคะ นานๆลดที แต่ก็ขี้เกียจม้วนค่ะ ช่วงนี้ถ้าอากาศแบบนี้ก็ไม่ลดเลยนะคะ ไม่ลดเลยแหละ 2-3 อาทิตย์ก็ปล่อยไป ถ้าเป็นแบบนี้คือไม่ลดเลยนะคะ ที่อื่นนะคะ เขตอื่นน่ะ จะตกเยอะมาก เดี๋ยวพาไปส่องปลาค่ะว่าเป็นยังไง